สวัสดีค่ะ เจอกับครูคิมอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยวิทยาการคำนวณเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูคิมนะคะก็พานักเรียนนะคะไปรู้จักเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งตัวอย่างสถานการณ์ที่คุณครูให้นักเรียนไปรับชมนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของหนูน้อยลิปดาค่ะ ที่เขาต้องการที่จะเอากระเป๋าไปทัศนศึกษา แต่ปรากฏว่ากระเป๋าเนี่ยใหญ่เกินไปค่ะ เอาไปไม่หมด จึงจำเป็นที่จะแก้ปัญหาโดยเลือกของที่จำเป็นที่ควรจะเอาไปเท่านั้น วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่เรื่องการแก้ปัญหาเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งการแก้ปัญหาเนี่ยมีหลายวิธีมาก ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูคิมนะคะก็จะลองนะคะให้นักเรียนแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูกค่ะ โดยวิธีการนะคะก็คือเราจะแก้ปัญหาไปกับเกมเขาวงกตเคยได้ยินไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูคิมนะคะก็จะพานักเรียนไปเล่นเกมเขาวงกตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปเลย กันที่เกมแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างเกมแรกนี้นะก็คือเจ้าสุนัขอวกาศ หรือเราจะเรียกกันว่า แพทริก นั่นเอง เขาต้องการที่จะกลับไปที่จรวดของเขา แต่ว่าทีนี้เขาก็จะต้องเลือกทางไปจรวดให้ถูก เอาละค่ะ นักเรียนลองดูซิว่าเขาจะไปทางไหนให้เวลาคิด ห้า วินาที เริ่มเลยค่ะเลยนะคะ ไปทางนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนตอบถูกกันไหมเอ่ย มากันที่ภาพต่อไปกันเลยนะคะ นี้ก็คือการที่เราจะช่วยเจ้าลิงน้อยไปกินกล้วยอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง นักเรียนลองเดาดูซิว่ามันจะไปทางไหนได้บ้างค่ะ เป็นยังไงคะ ทางสีแดงเห็นไหมคะ แต่ว่าการที่จะพาลิงไปกินกล้วยไม่ได้มีแค่ทางนี้ทางเดียวนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนจะเลือกทางอื่นก็ไม่ผิดเหมือนกันค่ะ เช่นทางนี้ค่ะ ที่ตัวอย่างถัดมานะคะ เริ่มยากขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ เด็กคนนี้นะคะ เขาต้องการที่จะไปโรงเรียน แต่ว่าทีนี้มีสามทางให้เขาเลือก ก็คือทางที่หนึ่ง สอง และสาม นักเรียนมาช่วยเขาคิดซิว่าเขาจะไปทางไหนดีคะ เริ่มได้เลยค่ะ เอ่ยนะคะ ทางที่เขาจะไปได้ก็คือ ทางที่สามนั่นเองค่ะ ไงกันบ้างคะ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีภาพต่อไป เริ่มกันเลยนะคะ ที่ภาพถัดไปกันเลยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังที่จะเลือกทางที่หนึ่ง สอง และสาม เพื่อพาตัวเองไปหาเพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นักเรียนคิดว่าเขาจะต้องไปทางไหน ถ้าพร้อมแล้วไปช่วยกันเลยค่ะ นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ จะต้องไปหาเพื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เขาจะต้องไปที่ทางหมายเลขสองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ภาพสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับเกมเขาวงกตเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ภาพนี้นะคะ เจ้าลิงน้อยตัวนี้นะ ต้องชอบกินกล้วยใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนจะต้องช่วยลิงน้อยตัวนี้นะ พาเขาไปกินกล้วยให้ได้ หนอนไม่เอากระดูกไม่เอานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ค่ะ ทางที่เจ้าลิงน้อยจะต้องไปกินกล้วยนะ ก็คือทางที่สามนั่นเองค่ะ โหดีใจกับนักเรียนที่ตอบถูกทุกข้อเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมล่ะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยก็ช่วยในการฝึกการแก้ปัญหาของเราเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เกมเขาวงกตเพื่อช่วยในการแก้ปัญหาอย่างง่ายๆโดยการลองผิดลองถูกก็จบลงแล้วนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาอย่างง่ายๆโดยการลองผิดลองถูก โดยยกตัวอย่างจากสถานการณ์การเล่นเกมเขาวงกตนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการที่เรานะคะจะพาสิ่งต่างๆจากจุดเริ่มต้นไปที่จุดปลายทางนะคะ เราก็จะต้องเป็นที่จะต้องเลือกทางนะคะให้ถูกต้อง ถึงแม้ว่าในครั้งแรกเราอาจจะเลือกทางไม่ถูก แต่ก็เราก็สามารถเลือกใหม่ได้ ซึ่งเปรียบเสมือนกับการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของเรานะคะ ก็คือว่าไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็ตาม เราก็ต้องรู้จักลองผิดลองถูก ถ้าเกิดวิธีทางหรือหนทางแรกไม่ถูก เราก็ไปหนทางที่สอง หรือเปลี่ยนหนทางไปเรื่อยจนสุดท้ายนะคะ เราก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะในชั่วโมงชดเชยวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูคิมนะคะก็จะมีลิงก์นะคะให้นักเรียนนะคะเข้าไปเล่นเกมค่ะ โดยเกมเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นเกมที่จะให้กระต่ายน้อยนะคะ ไปเก็บแครอทค่ะ ซึ่งมีหลายด่านมากๆเลยนะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็คือนักเรียนต้องรู้จักวางแผนโดยใส่ลูกศรนะคะ ให้ถูกต้องในการที่กระต่ายน้อยจะเดินไปเก็บแครอทให้หมดค่ะ เอาเป็นว่านักเรียนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวคุณครูคิมนะคะ จะมีตัวอย่างนะคะของเกมนี้นะคะ ให้นักเรียนดูนะคะว่าเล่นยังไง เอาละค่ะ เดี๋ยวครูคิมนะคะ ขอลาวันนี้ไปด้วยเกมเจ้ากระต่ายน้อยนี่เลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เอาละค่ะ นักเรียนวิธีการเล่นก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าไปตามเว็บที่คุณครูให้แล้วนะคะ ก็จะมีภาพเจ้ากระต่ายแบบนี้ค่ะ และเราก็เลือกเล่นเลยนะคะ โดยการที่เรานะคะต้องเลือกลูกศรนะ ไปเติมในช่องให้ถูก เพื่อที่ว่าเวลาเรากดคำสั่งเจ้ากระต่ายก็จะไปตามทางที่เราต้องการค่ะ อย่างแบบนี้ค่ะ เราต้องการให้เดินหน้า เห็นไหมคะ กระต่ายเดินหน้าค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันเลย เอาละค่ะ ต้องเดินสองช่อง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ลูกศรสองช่องนะคะ เอานิ้วเลื่อนได้เลยค่ะ อ่า เห็นไหมล่ะคะว่าเก็บได้จนเกือบหมด มากันที่ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเลยนะคะ เอาละค่ะ ตัวอย่างนี้นะ นักเรียนจะต้องวางลูกศรแล้วก็จะต้องมีการเลี้ยวด้วย จะต้องวางให้ดีนะคะ โดยใช้นิ้วเลื่อนลูกศรไปที่ช่องเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเล่นเกมได้เลย อย่างภาพนี้นะคะ ครูคิมนะคะก็อยากจะเก็บเจ้าแครอทนี้ให้หมดเลย โดยการเลื่อนหน้าไปสองช่อง เสร็จแล้วก็จะต้องเลี้ยวด้วย แล้วก็ยังจะเก็บแครอทต่อ แต่เอ๊ะ อุ๊ย ยังเก็บไม่หมด เหลืออีกชิ้นหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ ขอวางอีกครั้งหนึ่ง โอเค เห็นไหมล่ะคะ ต้องมีการวางแผน ขอให้นักเรียนเล่นเกมอย่างสนุกนะคะ ขอให้ผ่านได้หลายๆด่านเลยค่ะ บ๊ายบาย